ตันโลบครับชิมชาชมชอบนะครับ Good Food Thailand อีกหลายช่องเกี่ยวกับอาหารของผมนะครับไม่ได้พามากินอะไรนานนะครับเพราะว่า สถานการณ์โควิด สิบเก้า มันระบาดหนักนะครับที่ผมไม่ปิดแมสนี่เพราะอยู่ในรถนะครับส่วนตัวนะครับก็เลยไม่ได้ปิดแมสนะครับก็วันนี้นะครับมาเป็นเคสแรกนะครับของเราในช่วงใหม่นะครับเกี่ยวกับ เรื่องการกินถ้ากินแล้วอร่อยนะครับ กินแล้ว มีรสชาติดีชมชอบเราก็ต้องแชร์กันบอกนะครับและอย่างหนึ่งเป็นการส่งเสริมนะครับอาหารส่งเสริมแม่ค้าให้มีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับเราแบบสไตล์ง่ายๆชาวบ้านชาวบ้านสไตล์ผมเนี่ย CAPTAIN ROME นะครับก็ดูกันนะครับวันนี้เสนอกุ้ยช่ายนะครับที่สมุทรสงครามนะครับแม่กลองนะครับเป็นรถเข็นธรรมดานะครับจับหน้าแม่ค้าไว้มาอุดหนุนกันถ้ามาเที่ยวนะครับ ผมพามาชิมครับชิมแชร์ชมชอบนะครับกุ้ยช่ายครับ อ่าสมุทรสงครามครับรถเข็นครับนะครับหน้าตอนนี้จอดอยู่หน้าร้านอ่าเจเปิลก๋วยจั๊บสิบสี่นะครับสิบสี่บาทนะครับอร่อยครับอร่อยครับชิมชอบชมชอบแล้วครับ ครับอ่านะครับตอนนี้สมุทรสงครามนะครับหน้าทางเข้าวัดเพชรสมุทรนะครับนะครับใครแวะมาเที่ยวที่สมุทรสงครามแวะมากินนะครับที่ รถเข็นนะครับไม่มีเชือกครับแต่ก็ จำหน้านะครับแม่ค้าไว้อร่อยครับชิมแล้วครับ อ่าก็ สู้ได้ครับอ่าของตลาดภูนะครับนี่ทำเองคนจีนเหมือนกัน นะครับก็มาอุดหนุนกันนะครับที่สมุทรสงครามสวัสดีครับ CAPTAIN ROME ครับนี่ก็มาพามาชิมไม่ได้ตั้งนานแล้วครับ กุ้ยช่ายนะครับที่สมุทรสงครามครับเล่นไปสี่ห้าชิ้นแล้วครับก็สี่ชิ้นสิบบาทนะครับ อ่าซื้อยี่สิบบาทเขาแถมให้ชิ้นหนึ่งนะครับก็มีไส้รวมผักนะครับแล้วก็ ไส้เผือกแล้วก็ไส้ดอกกุ้ยช่ายนะครับ อร่อยครับกินไปละสองชิ้นนะครับ กุ้ยช่ายนะครับที่สมุทรสงคราม
ได้ดูชุดที่สั่งตัดมาพิเศษ ลมที่พัดปลายผมปลิวเป็นครั้งคราว มีคำถามว่าดูโอเคหรือเปล่า มันดูดีที่สุดเลยเว้ยแก ลิปสติกฉันว่าแกเหมาะกับสีแดง และน้ำหอมกลิ่นนี้เขาชอบแน่นอน อย่าลืมส่งยิ้มแบบนี้ให้เขาทุกตอน จะดูดีที่สุดเลยไว้และถ้า กังวล ว่าเขามีใจบ้างไหมฮะ